สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะ พี่ชื่อครูมาลี วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ตั้งแต่ครั้งอดีต ประเทศไทยทำการติดต่อค้าขายกับต่างชาติมาเป็นเวลานาน จึงทำให้มีภาษาจากชาติต่างๆ เข้ามาปะปนในภาษาไทย คำภาษาต่างประเทศที่เข้ามาปะปนในภาษาไทยนั้น มีมากมายหลายภาษา โดยส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันของเรา มักจะใช้คำภาษาต่างประเทศที่มาจากภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาบาลีสันสกฤต คำที่มาจากภาษาอังกฤษ ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาอังกฤษ 1. เป็นวิธีการลากเข้าความ เป็นวิธีของคนสมัยก่อนที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษดีนัก 2. ใช้วิธีการเปลี่ยนเสียงและคำให้สะดวกในการออกเสียงภาษาไทย 3. ใช้การทับศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยภาษาไทย 4. ใช้วิธีการบัญญัติศัพท์ขึ้นมาใช้ 5. ใช้วิธีการตัดคำ เช่น กิโลกรัม เป็นกิโล ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาอังกฤษ ได้แก่คำว่า ไอศกรีม เซลเซียส แบตเตอรี่ คอมพิวเตอร์ เค้ก ช็อกโกแลต ต่อไป คำที่มาจากภาษาจีน ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาจีน 1. นำมาเป็นชื่ออาหารการกิน 2. เป็นคำที่เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ที่เรารับมาจากชาวจีน 3. เป็นคำเกี่ยวกับการค้า 4. เป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรีจัตวาเป็นส่วนมาก ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาจีน ได้แก่คำว่า เซียมซี เก๊กฮวย โต๊ะ ตะหลิว เกี๊ยว ก๋วยเตี๋ยว คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต 1. มักเป็นคำหลายพยางค์ เช่น กษัตริย์ พฤกษา ศาสนา 2. ตัวสะกดมักไม่ตรงตามมาตรา เช่น เทวัญ เนตร อากาศ 3. นิยมมีตัวการันต์ เช่น การ เกณฑ์ มนุษย์ 4. ประสมด้วยพยัญชนะ ฆอระฆัง ชอเชอ ดอชฎา ตอปะตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ภอสำเภา ศอศาลา ษอฤๅษี ตัวฤ ตัวรือ เช่น ครุฑ กฎ ฤทัย ยกเว้นคำว่า ฆ่า เฆี่ยน ค้อง ศอก ศึก เสิก เส้า ทั้งหมดเป็นคำไทยแท้ ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ได้แก่คำว่า มัจฉา ดาบส บุปผา อัคคี ครุฑ หทัย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ